คิดว่าประเมินตัวเองแล้วรู้สึกคิดว่าตอนนี้เนี่ยอาการค่อยๆดีขึ้น ถึงแม้นี่จะค่อนข้างจะให้ความละเอียดในการฉีด PRP ค่อนข้างมากนะแต่ก็เชื่อมั่นว่าที่นี่น่าจะ ดูแลเข่าผมให้กลับมาเหมือนเดิม หรือใกล้เคียงกว่าเดิมที่สามารถที่จะทำกิจกรรมปกติ นะครับได้ ในไม่ช้านะครับเนี่ยผมมองว่าที่นี่นะค่าใช้จ่ายค่อนข้างมีเหตุมีผลนะครับคนไทยทุกคนที่อยากมีสุขภาพดีอยากใช้วิธีการนะครับดำเนินการชีวิตอย่างปกตินะครับ ก็ลองมาปรึกษาที่นี่ก่อนนะครับ คิดว่าไม่ทำให้ผิดหวังครับ สวัสดีครับผมชื่อนายเผด็จ ชุมาสารทูลครับอายุ59ปีครับ ปัจจุบันนี้เป็น ข้าราชการเกษียณไปแล้วนะครับแต่ก็ยังมีงานอิสระที่ต้องทำเองนะครับเป็นที่ปรึกษาของ ธนาคารพาณิชย์นะครับ กิจกรรมที่เคยทำอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับก็คือส่วนใหญ่แล้วจะเป็นออกกำลังกายค่อนข้างเยอะคือเป็นนักกีฬามาตั้งแต่สมัยเด็กๆนะฮะปัจจุบันก็ยังออกกำลังกายอยู่นะครับ แต่ช่วงระยะหลังๆที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็มีปัญหาบาดเจ็บรบกวนนะครับ โดยเฉพาะหัวเข่านะครับ โดยเฉพาะที่เข่าขวาเนี่ยจะค่อนข้างจะเจ็บ นะครับเนื่องจากว่า ได้ทำกิจกรรมในเรื่องของการวิ่งค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะการวิ่งจะเป็นการวิ่งเนี่ยค่อนข้างใช้ระยะเวลาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ไกลนะครับอย่างน้อยๆก็10 กิโลเมตรถึง21 กิโลเมตรนะครับเป็นประจำนะครับคราวนี้อาการบาดเจ็บเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือว่ามันเริ่มเจ็บสะสมมานะครับมาตลอดก็เลยคิดว่าน่าจะต้องพักการวิ่งแล้วก็กำลังพยายามจะหาวิธีการที่จะรักษานะครับเพื่อจะให้หายเพื่อจะได้กลับมา ทำกิจกรรมปกติ ได้เหมือนเดิมนะครับก็ไป รักษาตามโรงพยาบาลต่างๆมานะครับก็มีวิธีการรักษาหลายรูปแบบนะครับที่ผ่านๆมา แต่ ก็ไม่ดีขึ้นนะครับไม่ดีขึ้นและอาการก็ยังทรงๆก็ยังมีอาการบาดเจ็บแล้วก็ไม่สามารถที่จะวิ่งได้เหมือนปกตินะครับ ก็มีวันหนึ่งก็ ไปเห็นนะครับเป็นการโฆษณานะครับของ บริษัทของ Kloss Clinic เข้านะครับ ผ่านมาโดยบังเอิญนะฮะใน Facebook ก็เลยเข้าไปอ่านว่าคลินิกของ Kloss เนี่ยทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะครับพอดีก็เห็น จุดที่ทาง Kloss ให้บริการก็คือในเรื่องของการรักษานะครับโดยการฉีด PRP นะครับรักษาหัวเข่านะครับ โดยเฉพาะอาการที่จะเป็นเหมือนเข่าเสื่อมนะฮะก็เลยสนใจมากๆนะครับคิดว่าน่าจะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งก็เลยโทรมาคุยก่อนนะครับคราวนี้ก็ได้รับความรู้จาก ท่านผู้บริหารที่นี่นะครับก็เลยยิ่งสนใจมากขึ้นก็เลยติดต่อ นะครับแล้วก็นัดที่จะเข้ามาขอคุยรายละเอียดนะครับ จากนั้นก็มาเริ่มทำ PRP นะครับเริ่มฉีด PRP นะครับ การฉีด PRP เนี่ยที่จะค่อนข้างจะให้ความละเอียดในการฉีด PRP ค่อนข้างมากนะครับการบริการด้วยนะครับก็คือ สัปดาห์นึงเนี่ยจะมีการนัดให้ผมเนี่ยเข้ามาฉีด PRP เนี่ย หนึ่งครั้งต่อสัปดาห์นะครับทั้งที่ผ่านมาเนี่ยผมทำจากที่อื่นเนี่ย มันค่อนข้างจะ ไม่รู้ว่าจะสรุปได้หรือเปล่าว่ามันไม่ค่อยได้ผลนะครับเพราะว่ามันระยะห่างมันห่างมากคือ1ครั้ง PRP เนี่ยต่อ1เดือนซึ่งผมก็ประเมินตัวเองนะครับว่าผ่านไปแล้ว2ครั้ง2เดือนอาการผมเหมือนเดิม นะครับ ก็เลยมีความรู้สึกว่ามันคงไม่ใช่ แนวทางที่จะรักษาหัวเข่าผมแล้วผมก็เลยตัดสินใจมาปรึกษาและรักษาที่นี่ปัจจุบันก็ยังรักษาอยู่ที่นี่อยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็คิดว่าประเมินตัวเองแล้วรู้สึกคิดว่าตอนนี้เนี่ยอาการค่อยๆดีขึ้นถึงแม้มันจะไม่ดีในขนาดแบบ พรวดพราดเร็วรวดเร็วนะครับคงเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่การรักษาลักษณะในลักษณะที่ว่าเอาสิ่งของเราเองรักษาตัวเราเองเนี่ยผมคิดว่ามันต้องใช้ระยะเวลานะครับในการรักษา แต่ก็เชื่อมั่นว่าที่นี่น่าจะ ดูแลเข่าผมให้กลับมาเหมือนเดิมหรือใกล้เคียงกว่าเดิมที่สามารถที่จะทำกิจกรรมปกติ นะครับได้ ในไม่ช้านะครับ ครับในฐานะที่ผมนะครับเป็นคนไทยคนหนึ่งนะครับแล้วก็อายุก็ค่อนข้างจะเรียกได้ว่าเป็นค่อนข้างสูงวัยแล้วก็ตามเนี่ยนะครับไอ้เรื่องอาการบาดเจ็บจากการทำกิจกรรมต่างๆจะเป็นการเล่นกีฬาหรือเป็นการทำกิจกรรมไม่ว่าจะออกไปทำงานอะไรก็ตามเนี่ยโอกาสบาดเจ็บนะครับหรือประสบอุบัติเหตุมันมีได้ทุกคนนะครับคราวนี้ก็อยากจะให้ ตระหนักถึงว่าวิธีการรักษาเนี่ยควรจะต้องหาวิธีการรักษาที่เราคิดว่า เรารักษาแล้วนะครับเรามาที่ถูกทางรักษาและหายนะครับเราก็จะกลับมาดำเนินชีวิตได้อย่างปกติความสุขมันก็จะกลับมาเองนะครับในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับค่าใช้จ่ายตรงนี้เนี่ย ในมุมมองของผมเนี่ยผมมองว่าที่นี่นะค่าใช้จ่ายค่อนข้างมีเหตุมีผลนะครับคือ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้นะครับคนจะ ค่อนข้างจะมองว่าค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยมันค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจจะ afford ไม่ได้นะครับแต่ที่นี่นะครับถ้ามีความรู้สึกว่าผิดปกติเกี่ยวกับเรื่องบริการที่นี่รักษาเนี่ยนะครับ ให้ ขอให้เข้ามาคุยก่อนครับนั่นคือการนับหนึ่งของเรานะครับในการที่เราจะห่วงเรื่องสุขภาพตัวเราเองนะครับจะตกลงจะทำหรือไม่ทำนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ขอให้เข้ามาคุยกับที่นี่ก่อนและคุณจะได้อะไรกลับไปนะครับผมเชื่อมั่นว่า ตรงนี้ นะครับคนไทยทุกคนที่อยากมีสุขภาพดีอยากใช้วิธีการนะครับดำเนินการชีวิตอย่างปกตินะครับ ก็ลองมาปรึกษาที่นี่ก่อนนะครับ คิดว่าไม่ทำให้ผิดหวังครับขอบคุณมากครับ